สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านคนมือบอน Garden นะครับ EP นี้บาสคนมือบอนมีโอกาสมาจำหน่ายบอนสีอีกหนึ่งคลิปครับเนาะรอบนี้ยินดีนำเสนอมากครับเป็นบอนสีสวยๆเลยนะครับเนาะ ด่างเทพๆเลยนะครับเนาะมีทั้งในกระถาง4นิ้วนะครับเนาะแล้วก็ในกระถาง10ถึง12นิ้วนะครับ ในกระถาง4นิ้ววันนี้ราคาต้นละ70บาทนะครับเนาะ3ต้น200นะครับเนาะ ส่วนต้นใหญ่นี้มีราคาตั้งแต่200จนถึง450เลยนะครับ EP นี้ใครสนใจบอนสีสวยๆไม่ควรพลาดเลยนะครับเนาะ ใครสนใจนะครับเนาะก็สามารถสแกน QR Code ได้เช่นเคยนะครับเนาะทักเพื่อนไลน์ขึ้นกันมานะครับเนาะหรือโทรมาที่เบอร์ 0809377399 นะครับ บาสคนมือบอนรอรับสายอยู่ครับผม ค่าจะส่งก็เช่นเคยครับแบบโอนเหมาเหมาเนาะเก็บเงินปลายทาง70บาทครับ โทษครับ แบบโอน70บาทเก็บเงินปลายทาง100บาทนะครับเนาะส่วน บอนสีขนาดใหญ่นี่ก็ วันนี้อาจจะเป็นราคารวมส่งไปเลยเนาะก็วันนี้เอามาแบ่งปันกันครับ ใครสนใจก็สามารถสแกน QR Code ได้เช่นเคยนะครับเนาะ ทางสวนของเราก็ยังมีดินใบกะปูแบบหยาบและแบบละเอียดจำหน่ายด้วยนะครับเนาะแบบหยาบกิโลกรัมละ8บาทนะครับ แบบละเอียดกิโลกรัมละ20บาท ใครสนใจก็สามารถสั่งได้เช่นเคยครับ ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับบอนสีสวยๆกันเลยครับ ต้นที่หนึ่งครับ หน้าเทพๆสวยๆเลยเนาะ ต้นที่หนึ่งนะครับเนาะ EP นี้ช้อนสีชมพูนะครับเนาะ70บาทครับ หน้าสวยๆเทพๆแบบนี้เลยนะครับเนาะต้นที่หนึ่งนะครับ ต้นที่สองครับ ฟอร์มกอครับต้นนี้ กี่ต้นเนี่ย1 2 2ต้นนะครับเนาะ ฟอร์มกอเปื้อนเปื้อนป้ายป้ายเบอเปอะแบบนี้เลยนะครับเนาะสวยมากนะครับ ต้นที่สองครับ สวยมากครับสวยมาก70บาท3ต้น200นะครับ โอ้โหต้นนี้ ต้นที่สามครับ สวยมากครับ ใครดูก่อนสั่งก่อนได้ก่อนนะครับเนาะ ในแต่ละ EP เรามีจำนวนจำกัดนะครับ ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับเนาะที่ให้ความสนใจสั่งเข้ามาทักเข้ามาเนาะแต่บางทีก็หมดแล้วนะครับเนาะก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แนะนำให้กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับเนาะ เวลามีบอนสีสวยๆออกมาจำหน่ายนะครับทุกท่านจะได้ไม่พลาดเนาะ อยากขายให้ทุกคนครับแต่มีจำนวนจำกัดก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับเนาะ ต้นที่สี่ครับ เทพๆเลยเนาะ อยากจำหน่ายให้ทุกคนเลยเนาะอยากมีบอนสีสักร้อยพันต้นนะครับเนาะใน EP หนึ่งนะครับ ขายให้ทุกคนเลยเนาะแต่มันก็เป็นไปไม่ได้นะครับ ต้องขออภัยสำหรับท่านที่ทักเข้ามาแล้วไม่ได้ด้วยนะครับเนาะ ก็อย่างที่บอกไปครับแนะนำให้กดกระดิ่ง กดติดตามไว้นะครับจะได้ไม่พลาดเนาะ ต้นที่5ครับโอ้โหต้นนี้สวยครับ แดงก้านดำนะครับเนาะเทพๆเลย สวยมากเลยนะครับเนาะหูสีขาวด้วยนะครับ สวยนะผมว่าสวยแบบนี้แบบนี้แปลกๆดีครับ ต้นที่5ครับ ต้นที่6ครับ สวยครับสวย ต้นที่6นะครับ สวยๆเลยนะครับเนาะ สวยครับต้นนี้ ต้นที่7ครับ หน้าเทพครับ ลูกโคนต้นแล้วกี่ต้นนะหนึ่งต้นนะครับเนาะ หน้าเปื้อนๆเทพๆเลยเนาะนี่ใบนี้สวยครับดู ยิ่งโตยิ่งสวยครับหน้าเทพๆเลยเนาะต้นที่7นะครับ2ต้นแล้วเนาะนี่มีเบบีแล้วด้วยมีลูกแล้ว1ต้นนะครับเนาะ ต้นที่7ครับ สวยๆเลย ต้นที่8ครับ โอ้โหฟอร์มกอมีทั้งลูกทั้งเบบี ฟอร์มกอแน่นอนครับต้นนี้ สวยมากเลย ต้นที่8ครับ สวยครับสวยสวยสวยต้นนี้เนาะ กระดูกชัดเจนนะครับฟอร์มกอ มีทั้งลูกทั้งเบบีเต็มโคนต้นเลยนะครับเนาะต้นที่8ครับ ต้นที่9ครับ นี่ก็สวยครับ แม่ผมชอบมากเลยเนาะทรงแบบนี้เนาะ แม่บอกหน้าเทพเลยว่างั้นนะสวย ต้นที่9นะครับ สวยสวยครับ ต้นที่10ตัวด่างมาอีกแล้วนะครับ ใครไวใครได้นะครับเนาะใครสั่งก่อนดูก่อนสั่งก่อนได้ก่อนนะครับเนาะ อย่างที่แจ้งไปนะครับอยากมีให้ทุกคนเลยนะครับเนาะ แต่มันก็เป็นไปไม่ได้ครับ ต้นที่10นะครับ ตัวนี้เทพเลยครับสวยๆเลยเนาะ ต้นที่10นะครับ ต้นที่11ดก ให้ลูกดกเหลือเกินครับต้นนี้ ลูกเต็มโคนต้นเลย ต้นที่11นะครับ1ต้น2ต้น3ต้นครับลูก เต็มโคนต้นเลยนะครับเนาะ ต้นที่11นะครับ สวยๆเลย ต้นที่12ครับ นี่ก็สวยครับ ด่างปลาคาร์ฟแบบนี้เลยเนาะ นี่ก็สวยครับ เห็นไหม นี่อันนี้ใบเก่าเขาเนาะ ด่างปลาคาร์ฟสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้ต้นที่12นะครับเนาะ ต้นที่13นี่ต้นที่13ครับ ไม่ใช่นางรากสดไหมเนี่ย ใช่ครับใช่ แม่พยักหน้างึกๆเนาะ ต้นที่13ครับนางรากสดนะครับเนาะ สวยๆเลยนะครับต้นที่13นะครับ ขอเป็นไม้ที่โตไวนะครับเนาะเห็นเล็กๆแบบนี้ ท่านที่ได้ไปนำไปเลี้ยงแป๊บเดียวก็ต้นใหญ่เต็มกระถางแล้วครับ นางรากสดต้นที่13นะครับเนาะ สวยๆเลย ต้นที่14ครับ นี่ก็ฟอร์มกอเลยครับ สวยๆเลยนะครับเนาะฟอร์มกอสวยๆเลย ต้นที่14นะครับเนาะ สวยมากครับ ต้นที่14เนาะ ฟอร์มใบเสถียรมากครับ ฟอร์มกอทั้งหมดกี่ต้นเนี่ย3ต้นนะครับเนาะใน1กระถางนะครับต้นที่14เนาะ ต้นที่15ครับ นี่ก็2ต้นใน1กระถางนะครับเนาะแล้วก็2สายพันธุ์ด้วยนะครับ สวยๆเลยนะครับเนาะ นี่ก็ด่างเปิดแบบนี้เลยเนาะหน้าโหดหน้าเทพเลยเนาะแล้วก็ตัวนี้เป็นสีชมพูนะครับ ได้2สายพันธุ์เลยนะครับเนาะใน1กระถางเนาะ ต้นที่15นะครับ ต้นที่16มาแล้วครับ หน้าปลาคาร์ฟเมามาแล้วใครชอบแบบนี้ไม่ควรพลาดนะครับเนาะ ต้นที่16ครับ สวยๆเลยเนาะ นี่ดูแต่ละใบของเขานะครับ เห็นชัดไหมลูกชาย ต้นที่16นะครับเนาะ ดุมากสวยมากครับ ต้นที่16เนาะ ต้นที่17เอาเก็บทันไหมเนี่ยออกกล้องยัง สวยจัด ต้นที่17ครับ สวยมากครับต้นนี้สวยมากเนาะ มีตำหนิคือใบเนี้ยใบเก่าเนาะเขาหักนิดนึงนะครับเนาะแต่ยังไงก็ต้องดึงทิ้งอยู่แล้วเนาะใบนี้นะครับยังไงต้องดึงทิ้งอยู่แล้วเนาะ แยกให้ดูเลยแล้วกันนะครับ โอ้ไม่ขายได้ไหมเนี่ย <laughs> สวยมากเลย เป็นคนที่ชอบบอนใบแปลกๆแบบนี้ครับแล้วเขาดูความด่างความเทพของเขาเนาะ ตัวที่17ครับ สวยมากเลยครับ ต้นที่18ครับ ตัวนี้ต้นใหญ่เนาะ ผู้ชายต้องขยับกล้องหนีเลยกี่ต้นเนี่ย1 2 3 4 4 ถึง 5ต้นครับ ใหญ่ๆแบบนี้เลยเนาะเดี๋ยวผมรวบมารวมกันไว้นะครับ ต้นที่18ครับ ใหญ่ๆเลยเนาะ สวยๆเลยครับ ต้นที่19มาแล้วนะครับสวยๆเลย ต้นที่19นะครับ หน้าโหดๆเลยครับต้นนี้เนาะ บอนใบกลม กลมไหมเนี่ยกลมเนาะ ต้นที่19ครับ ต้นที่20แต่ละต้นครับ EP นี้ครับสวยๆเลย สวยจริงครับ ต้นที่20นะครับ สวยมากครับสวยมาก ต้นที่20เนาะ หน้าโหดๆเลยครับ ดูหน้าเขา โหดจัดนะครับ ต้นที่21ครับ เอาใจสายแดงบ้างครับแต่ก็เปื้อนสีเขียวเนาะ แดงก็ไม่แดงเต็มใบนะครับเปื้อนสีเขียวนะครับเนาะ กระดูกก็สีแดงก้านก็สีแดงนะครับเนาะแดงสดๆเลยนะครับก้าน ต้นที่21ครับ สวยครับต้นนี้ สายแดงไม่ควรพลาดนะครับเนาะ ต้นที่21นะครับ ต้นที่22นาเทพมาอีกแล้วครับ นี่คือใบล่าสุดของเขาเนาะ ยิ่งโตยิ่งด่างครับ ยิ่งโตยิ่งด่างเลยเนาะสวยๆเลยครับต้นที่22นะครับเนาะ รู้สึกจะมีเบบีแล้วด้วยเนาะ1ต้นนะครับ สวยๆเลย ต้นที่23ครับ นี่ก็ลูกเต็มโคนต้นครับเดี๋ยว2ต้นครับเดี๋ยวได้ไปแล้วเดี๋ยวจะหาว่าพ่อค้าโกหกเนาะ2ต้นใน1กระถางครับ นี่ก็สวยครับ เป็นบอนสี ใบบอนสีอีกแบบหนึ่งที่น่าเก็บเนาะ ยิ่งโตยิ่งใหญ่ยิ่งสวยนะครับเนาะ ต้นที่23ครับ ต่อไปก็ต้นที่24นี่ รอบที่แล้วขายดีมากครับเอาออกมา ลูกค้าให้ความสนใจพอสมควรนะครับเนาะ หน้าเขาดุครับ หน้าเขาสวยหน้าเขาดุเนาะ ดูสีเขาครับ เหมือนคนเทสีลงในถังอะ เปื้อนเปื้อนเนาะ ไม่มีรูปแบบตายตัวนะครับเนาะสีสวยครับ24นะครับเนาะต้นที่24นะครับ ต้นที่25ครับชมพูชมพูมาแล้วจ้า ชมพูเม็ดแดงนะครับเนาะก้านชมพูกระดูกชมพูนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งลักษณะที่สวยเลยครับเนาะ ก้านเขาชมพูนะครับเนาะยิ่งใหญ่จะยิ่งสวยนะครับ25นะครับ ชมพูมาแล้วจ้า ต้นที่26ครับ อีกหนึ่งชมพูครับ ชมพูเปื้อนเขียวนะครับเนาะ นี่ก็สวยครับ ต้นที่โทษครับต้นที่26ครับต้นนี้เมื่อกี้ผมบอกไง25หรือ26ต้นนี้ต้น26นะครับ ชมพูเปื้อนสีเขียวนะครับเนาะ สวยครับต้นนี้26นะครับ ต้นที่27ครับ dark เหลือเกินครับต้นนี้เนาะ เขาออกน้ำตาลนะครับเขาไม่ดำเนาะ น้ำตาลเข้มครับโกโก้เม็ดแดงเปื้อนเขียวครับ ก้านออกดำนะครับเนาะก้านออกดำน้ำตาลนะครับเนาะ สีโกโก้เลยครับต้นนี้สวย dark มากเลยครับ ดุจริงครับต้นนี้ดุเลยถือว่าดุเลยครับ ไม่อยากนึกเลยว่าตอนโตเขาจะสวยดุแค่ไหนนะครับเนาะ27นะครับ28มาแล้วจ้า ไม่พูดดีกว่าเนาะต้นนี้เนาะ เผื่อไม่ใครเอาผมจะได้เก็บไว้เองนะครับ <laughs> ขายทุกต้นนะครับเนาะที่ผมพูดไปก็ พูดเพื่อความสนุกสนานนะครับเนาะต้นไม้ที่ออกมาขายทุกต้นนะครับเนาะใครมาก่อนได้ก่อนนะครับ ต้นที่28ครับ28นะครับ ต้นที่29ครับ ตัวนี้ดุครับ แดงในแดงนะครับเนาะ เปื้อน แดงเลือดนกด้านในนะครับเนาะ ชัดเจนครับต้นนี้สวยครับต้นที่29ครับ สวยๆเลยนะครับเนาะ29นะครับ ต้นที่30จ้า นี่ก็ดุครับ ต้นที่30นะครับเนาะ สวยๆเลย กระดูกดำนะครับเนาะต้นนี้เนาะก้านออกแดงเลือดนกนะครับ แล้วก็เปื้อนน้ำ ต้นที่31ครับ เขาไม่เขียวนะครับเนี่ยเขาออกสีมิ้นท์เนาะที่เขาเปื้อนเนี่ย โอ้ต้นนี้ใครมาก่อนได้ก่อนนะเนี่ยสวยมากเลย เขาไม่เขียวนะครับเขาไม่เขียวเนาะอย่างเงี้ยเขาเรียกเขียวนะครับเนาะใบเนี้ยเขาเรียกเขียวอย่างเงี้ยผมว่าเขาเรียกว่าไม่เขียวเนาะ ออกสีมิ้นท์ครับเขาเปื้อนสีมิ้นท์นะครับเนาะยิ่งโตยิ่งชัดนะครับต้นนี้ สวย สวยมากเลยครับต้นนี้สวยเนาะ เนี่ยเขาเปื้อนสวยมากเลยอะ ต้นที่32ครับ นี่ก็สวยครับ ด่างเปื้อนทั้งใบเลยนะครับเนาะ ถ้ามองหลังใบจะยิ่งเห็นชัดนะครับเดี๋ยวให้มองหลังใบตากล้องถ่ายให้ดูหน่อยครับ เห็นไหมเอ่ย ตากล้องเห็นไหม เขาด่างเขาเปื้อน ทั้งใบเลยนะครับเนาะ กระดูกแดงนะครับก้านแดงนะครับเนาะต้นนี้สวยครับ32ครับต้นที่32ครับ ต่อไปต้นที่33ครับ ลักษณะนี้มี3ต้นเนาะถ้าผมจำไม่ผิดนะใน EP นี้ ใครชอบก็นำไปใส่กระถางเดียวกันเป็นฟอร์มกอได้เลยนะครับเนาะ33ครับ ต้นที่33เนาะ เดี๋ยวต่อไปต้นที่34จะเป็นต้นใหญ่นะครับเนาะเดี๋ยวขออนุญาตยืนรีวิวแล้วกันเนาะ จะยืนถ่ายนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูต้นใหญ่กันเลยครับ ต้นที่34ครับ ดูความใหญ่ความสวยของเขาก่อนเนาะเดี๋ยวดูความใหญ่ของเขาก่อนเนาะเดี๋ยวความสวยเรามาดูใกล้ๆครับ เป็นบอนสีลูกไม้นะครับเนาะอยู่ในกระถาง12นิ้วเนาะ ขนาดเตี้ยนะครับเนาะกระถางขนาดเตี้ยเนาะแล้วก็ เจ้าบอนสีนี้ก็เป็นขนาดเตี้ยเหมือนกันนะครับเนาะ ตอนนี้ลูก ดกมากครับ เอาไปใครได้ไปเนาะรับประกันว่าฟอร์มกอมาแน่นอนนะครับเนาะหรือนำไปแยกลูก ก็ได้นะครับเนาะถือว่าสวยเลยครับต้นนี้เนาะ มาดูความสวยครับ ใบแดงออกชมพูเนาะก้านชมพูนะครับเนาะ มีเปื้อนเขียวเปื้อนดำทุกใบนะครับเนาะ อย่างใบนี้เขาก็เปื้อนเขียวเห็นไหมครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะใบ ตัวนี้ก็จะเป็นเปื้อนดำนะครับเนาะชมพู เข้มนะครับเนาะแต่ว่าแดงก็ไม่แดงครับผมว่าเป็นสีชมพูแล้วกันเนาะ สวยๆเลยครับแล้วดูลูกโคนต้นครับ เห็นไหมเอ่ย ลูกโคนต้นเนาะ รอบต้นมีแต่ลูกๆเขาครับ เราไม่ได้แงะออกเนาะเราจำหน่ายไปอย่างนี้เลยนะครับเนาะใครสนใจต้นนี้ในราคา300 บาทครับ300 บาทเนาะต้นนี้เนาะใครสนใจนะครับเนาะ300ให้ราคารวมส่งเลยนะครับเนาะ300รวมส่งไปเลยนะครับ ต้นที่34ครับ300 บาทรวมส่งนะครับเนาะ เดี๋ยวเราไปเจอกันต้นที่35เลยครับ ต้นที่35ครับ ตัวนี้เป็นบอนสีลูกไม้เช่นกันนะครับเนาะอยู่ในกระถาง10 นิ้วนะครับ ต้นนี้สูงมากครับใบใหญ่มากนะครับเนาะ ใบใหญ่มากๆนะครับกระดูก ก้านดำนะครับเนาะ ใบออกสีชมพูนะครับเม็ดในออกสีขาวชมพูเปื้อนสีเขียวนะครับเนาะ ใบใหญ่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับเนาะ มาเรามาดูความสวยกันชัดๆลูก นี่เลยนะครับ ต้นที่35นะครับเนาะ ต้นนี้ก็ราคา300 บาทรวมส่งเช่นกันครับ300 บาทรวมส่งนะครับเนาะ สวยๆเลยครับ ใบใหญ่ๆตัวโตเลยนะครับเนาะนี่มือผมนะครับเนาะมือผู้ชายนะ อันนี้มือผู้ชายนะครับ สองฝ่ามือเลยนะครับเนาะหนึ่งใบเนาะ ใหญ่จริงๆครับต้นนี้บอนสีลูกไม้นะครับเนาะ ต้นที่35ครับ300 บาทรวมส่งครับผม ต้นที่36ครับต้นนี้มีชื่อว่ามนต์สวรรค์นะครับเนาะ ตอนนี้มีอยู่3ใบนะครับเนาะเมื่อเช้าเพิ่งดึงออกไปใบหนึ่งใบขอโทรมแล้วนะครับ ใบใหญ่ใบโตเช่นเดียวกันครับต้นที่35เมื่อกี้ก็ใหญ่เนาะนี่ก็ใหญ่ครับดูนี่มือผู้ชายเนาะ สองฝ่ามือนะครับใหญ่ๆแบบนี้เลย ต้นที่36นะครับมนต์สวรรค์เนาะมาดูลูกชายครับ นี่คือใบล่าสุดครับที่เพิ่งกลางนะครับเนาะ ความชัดเจนความสวยของเขา สวยๆเลยนะครับเนาะอยู่ในกระถาง10 นิ้วเช่นกันนะครับ36ต้นละ300 บาทรวมส่งเช่นกันครับ300 บาทรวมส่งเนาะ สวยๆเลยครับ ใหญ่ๆสวยๆเลย สวยๆเลยครับต้นที่36นะครับเนาะ มนต์สวรรค์นะครับ เดี๋ยวเราไปพบกับต้นที่37กันเลยครับ ต้นที่37ครับ ต้นนี้ก็เป็นบอนพุ่มทรงเตี้ยนะครับเนาะ เป็นใบยาวๆแบบนี้นะครับเนาะลูกโคนต้นอยู่2ต้นครับมาแล้วเนาะให้ลูกแล้วอยู่ในกระถาง12นิ้วนะครับเนาะ ใบใหญ่มากนะครับเนาะ ใหญ่เต็มกระถางเลยนะครับเป็นฟอร์มทรงเตี้ยแบบนี้นะครับเนาะเห็นปะเตี้ยเสมอกระถางเลยแต่เขาต้นใหญ่นะครับ แผ่เต็มกระถางเลยอ่ะมาดูความสวยครับลูกชาย ต้นที่37ครับ ต้นนี้เดี๋ยว ถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนกระถางให้ก่อนส่งเนาะ เพราะว่าตอนนี้ดินเขาหนักมากเลยครับเดี๋ยวต้องทำการเปลี่ยนกระถางให้นิดนึงนะครับเนาะ ใส่กระถาง10นิ้วไปหรือ8นิ้วไปเนาะ ต้นที่37ครับต้นนี้250บาทรวมส่งครับ250บาทรวมส่งนะครับเนาะต้นที่37นะครับ สวยๆเลยครับต้นนี้เนาะ250บาทรวมส่งนะครับ ต้นที่37ครับ ใครชอบบอนสีใบ แบบนี้ควรเก็บเลยครับผม ไปเดี๋ยวเราไปพบกับต้นที่38เลยครับ ต้นที่38ครับ ต้นนี้มีชื่อว่าพริกกับเกลือเนาะ สวยๆเลยครับเนาะกระดูกก้านดำแบบนี้เลยเห็นไหม ก้านดำปีเลยนะครับเนาะอยู่ในกระถาง10นิ้วครับสูงมาก ใบ นี่ครับ สองฝ่ามือเช่นกันเนาะใบใหญ่มากครับปิดหน้าผมได้อะมิดเลยอะ ใบใหญ่จริงๆครับ มาดูความสวยกันครับลูก นี่เลย ใบใหญ่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับเนาะ ใบใหญ่มากนะครับสวยมาก ใบใหญ่ๆเลยนะครับเนาะมาดูก้านเขาลูก ดำปีเลยครับ ก้านดำปีเลยเนาะ ตัวนี้แม่บอกว่าชื่อพริกกับเกลือเนาะ สวยๆเลยครับต้นใหญ่ๆต้นนี้อยู่ที่300บาทรวมส่งเช่นกันครับ300บาทรวมส่งเนาะ ตัวนี้สวยมากครับ พริกกับเกลือเนาะต้นที่38นะครับ ต้นที่39ครับต้นนี้ signature ของ EP นี้เลยครับเนาะ เป็นบอนสีที่ เหมือนคนเอาสีสาดใส่กำแพงครับสีมั่วๆครับเนาะสาดใส่กำแพงเข้าไปเนาะ แต่มีความโดดเด่นมากครับตอนนี้เป็นบอนสีลูกไม้นะครับเนาะ ฟอร์มกอไม่แน่ใจว่ากี่ต้นครับไม่ได้นับเนาะเพราะเขาขึ้นกันเต็มโคนต้นเลยเนาะ ต้นใหญ่ๆสูงๆแบบนี้เลยเนาะสีสวยๆเลยมาลูกชาย มาดูความสวยกัน เหมือนไหมครับ เหมือนที่ผมโม้เมื่อกี้ไหม นี่เลย เหมือนคนเอาสีสาดใส่กำแพงเนาะ สวยมากครับ มีทุกสีแดงเขียว แดงเลือดนก สีขาว แล้วในแต่ละต้นในแต่ละ layer ไม่เหมือนกันครับ นี่เห็นไหม ตัวนี้สีชมพูน้อยครับ นี่ครับ อันนี้ออกเขียวออกเหลืองเห็นไหมครับ สวยๆเลยเนาะ ในแต่ละกอในแต่ละพุ่มที่ออกมาก็ให้สีที่แตกต่างกันครับ มันเลยเป็นลักษณะหรือเอกลักษณ์ของต้นนี้เลยเนาะ สวยมากครับ ต้นนี้ใจก็ไม่อยากขายเลยครับเนาะ แต่ก็ นำมาแบ่งปันครับ ไม่มีใครซื้อผมก็เก็บ เช่นเคยครับ ต้นนี้สวยครับ ต้นที่39ครับ ต้นนี้ขอจำหน่ายในราคาที่450 บาทครับ450 บาทรวมส่งเนาะ ราคานี้ก็ซื้อที่ไหนไม่ได้ครับ สวยๆเลยนะครับเนาะ ตอนนี้ชอบเป็นการส่วนตัวเลยเนาะ ในแต่ละใบในแต่ละ layer ของเขาไม่เหมือนกันเลยเนาะ ก้านออกดำแดงนะครับเนาะ สวยๆเลยครับผม ครับผม และนี่ก็คือทั้ง39ต้นของ EP นี้นะครับเนาะใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อมาได้เลยครับ สแกน QR Code ตรงมุมจอเนาะหรือโทรมาที่เบอร์ 0809377399 นะครับ โทรมาได้เลยเนาะ มาต้นในกระถาง4นิ้วครับค่าส่งก็แบบเหมาๆเนาะ แบบโอน70บาทครับแบบเก็บเงินปลายทาง100บาทเนาะส่วนต้นใหญ่ กี่ต้นเนี่ย3-6ต้นก็เป็นราคารวมส่งให้แล้วนะครับใครสนใจก็สั่งซื้อได้เลยเนาะ อย่าลืมครับทางช่องของเรายังมีใบก้ามปูแบบหยาบและแบบละเอียดจำหน่ายด้วยนะครับเนาะใครสนใจก็สั่งซื้อได้เช่นกันครับ โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องบ้านคนมือบอน Garden ด้วยนะครับ บาสคนมือบอนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ